วันนี้ขอนำเสนอหม้อเคลือบ non-stick ใบใหญ่ใบเดียวเอาอยู่โดย RRS เซตหม้ออลูมิเนียม สอง หูค่ะ ตัวหม้อมีความสูงถึง สิบจุดสี่ เซนติเมตรค่ะ ก้นลึกใบใหญ่ สามารถจุน้ำได้ถึง สาม ลิตร และที่สำคัญภายในยังเคลือบด้วย non-stick มาพร้อมกับฝาปิดหม้อกระจกใสค่ะ และยังมีรูระบายอากาศ บริเวณหูจับตรงนี้เนี่ยทำมาอย่างหนาเลยทีเดียว RRS หม้ออลูมิเนียมใบเดียวทำได้ครบทุกเมนูเลยค่ะ ทั้งตุ๋นต้มผัดและก็ทอด วันนี้จัดเซตใหญ่มาให้คุณผู้ชมแล้วค่ะ กับ RRS เซตหม้ออลูมิเนียม สอง หู หนึ่ง ใบ มาพร้อมกับชุดหม้อแขก ห้า ใบ ห้า ขนาดอีก หนึ่ง ชุด และยังไม่พอนะคะ มาพร้อมกับตะหลิวไนล่อนอีก หนึ่ง ชิ้น แต่ยังไม่พอค่ะ วันนี้ให้คุณผู้ชมซื้อ หนึ่ง เซต แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง เซตฝั่งนี้เลยค่ะ ปกติแล้วทั้งหมดราคาเต็มอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมเหลือจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะคะ ทั้งหมดนี้เลยจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรด่วนเลยที่ หนึ่งสี่เก้าห้า ค่ะ